สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา Pick a card กันนะคะในหัวข้อ บ้านของเราเนี่ยนะคะมีสิ่งลี้ลับ มีจิตวิญญาณใดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดนะคะที่อยู่ด้วยนะคะเราก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิงนะคะแล้วถือว่าเราก็เข้ามาฟังเพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางก็พอ อาการทำนายเนี่ยนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงใครเป็นพิเศษ ฟังฟังไว้เผื่อสะกิดใจเราหรืออาจจะตรงกับเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเริ่ม ในการเสี่ยงไพ่ ทำนายดวงของเรา ว่าบ้านของเราเนี่ยนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีจิตวิญญาณใดอยู่ด้วยนะคะ โดยให้ท่านเนี่ยนะคะ เลือกไพ่นะคะสามกอง หรือว่าจะเลือกดูจากสัญลักษณ์คือเป็นหินนะคะ หินสีเขียวสีขาวแล้วก็ออกจะลายๆหน่อยเนี่ยนะคะ ให้ท่านใช้จิตเลือกนะคะ ให้มีความมีเขาเรียกว่า มีจิตที่ตั้งตรงจิตตั้งมั่นก่อนนะคะที่จะเลือกไพ่นะคะสุ่มไพ่ สุ่มกอง วิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะแต่ก็จะครอบคลุมสามกองเลยนะคะ ก็ขอให้ท่าน มีสมาธิในการเลือกด้วยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นที่กองที่หนึ่งนะคะหินสีเขียวกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกองอื่นก่อนนะคะ กองสีเขียวนะคะ ที่เราเสี่ยงสุ่มออกมาเนี่ยนะคะ เราได้นะคะ ไพ่ใบแรก King of Pentacles นะคะเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนก็ได้เนาะ ใบที่สอง อ่าเป็นเจ็ดดาบนะคะ ใบที่สามเป็นแปดไม้เท้า ใบที่สี่เป็นเก้าเหรียญ นะคะ ใบที่ห้าเป็นสิบไม้เท้า ใบที่หก เป็นหกดาบนะคะ โอเค มองเห็นแล้วนะคะว่าจิตวิญญาณหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <coughs> ที่อยู่ในบ้านของคนที่เลือก ไพ่กองที่หนึ่งเนี่ยนะคะ จะมองเห็นได้ว่านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ยนะคะก็จะมีหลายรูปแบบ เริ่มต้นเลยเนี่ยนะคะ King of Pentacles เนี่ยนะคะก็คือราชาเหรียญเนี่ยนะคะก็จะเป็นเหมือนเจ้าที่เจ้าทางนะคะที่อยู่บ้านของท่านมานานนะคะแล้วก็จะเป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นวิญญาณที่ปกป้องคุ้มครองบ้าน ที่อยู่มานานแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง เป็นพลังของผู้หลักผู้ใหญ่ ของบ้านเราก็ได้นะคะที่ล่วงลับดับขันไป แล้วเขาก็ยังมาคุ้มครอง อที่บ้านของเรา คุ้มครองคนในครอบครัวอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็นำพาให้ คนในบ้าน เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จด้านการเงินอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วไพ่ต่อไปเนี่ยจะบ่งบอกถึงจิตวิญญาณที่อาจจะไม่เปิดเผยนะคะเขาอาจจะปกปิด ไม่อยากให้เรารับรู้ ว่าเป็นใคร เป็นท่านใดอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าก็อยู่ด้วยแบบเงียบๆนะคะ ก็ซ่อนตัวเหมือนซ่อนตัวอยู่แต่ว่าก็อยู่กับเรา คอยช่วยเหลือเราได้นะคะ แล้วก็คอยดูแลเราห่างๆอย่างนี้ก็ได้ และพลังของแปดไม้เนี่ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอธิษฐานหรือสื่อสารถึงท่านอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือตัวเราหรือคนในครอบครัวอาจจะสัมผัสได้ ถึงการสื่อสารของท่าน มาถึงตัวเราอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราขอพร หรือ เรานึกถึงระลึกถึงท่านตลอดอย่างเงี้ยเขาก็จะมา ให้เรา เหมือนกับเข้ามาคุ้มครองเราเป็นระยะอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะไพ่ใบต่อไปก็จะบ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ช่วยเหลือเรา ให้เราเนี่ยนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ ให้เรามีฐานะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความร่ำรวย ดึงดูดโชคลาภให้กับเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ และ ใบต่อไปก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นจิตวิญญาณที่รู้สึกเหนื่อยล้า จิตวิญญาณที่รู้สึกแบกภาระหนัก นะคะ หรือ มีความรู้สึกว่า คอยเป็นห่วงเป็นใยเรามากนะคะ ก็เลยจะพยายามปกป้องหรือคุ้มครองเรามากเกินอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้เรา ปลอดภัยทำให้เราอบอุ่นแต่ตัวท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ แล้ว ใบสุดท้ายเนี่ยนะคะก็บ่งบอกถึงว่า ท่านอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีการเปลี่ยนวาระก็ได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านเรา ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ใหม่นะคะหรือจิตวิญญาณใหม่ๆเข้ามาแทนที่มาเปลี่ยน ถ่ายเทพลังงานไป นะคะหรือว่ามีการเคลื่อนที่เขาอาจจะเป็นจิตวิญญาณที่ไปไปมาๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะไม่ได้เป็นเจ้าที่ดั้งเดิมของเราก็มีโอกาสเปลี่ยนวาระแล้วก็เปลี่ยนคนใหม่เข้ามาเปลี่ยนจิตวิญญาณใหม่เข้ามา หรือจิตวิญญาณใหม่เข้ามาร่วมในการปกป้องคุ้มครองบ้านของเราครอบครัวเรา อย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ มองเห็นโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นพลังของจิตวิญญาณผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ที่คอยคุ้มครอง อาจจะเป็นเพศชายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังบ่งบอกถึง จิตวิญญาณที่มีความรู้สึกเหนื่อย แบกภาระหรือพอเห็นปัญหาอะไรในบ้านเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องช่วยหรือเขาก็เหนื่อยเป็นกำลังใจให้ นะคะเขาก็อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยใจอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็จะเป็นจิตวิญญาณที่อาจจะ มีการเคลื่อนที่คือเคลื่อนย้ายหรือเดินทางมาหาก็ได้นะคะเป็นพลังจากที่อื่นแล้วก็มาช่วยดูแลเรา อย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งก็อาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้ อ่าแล้วก็ อาจจะมองเห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เนี่ยนะคะ อ่าโดยเฉพาะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวพันกับการที่คุณร้องขอหรือขอพรหรือมีพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยบางทีก็อาจจะได้จาก การที่คุณได้รับเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลเข้ามาในบ้านอย่างนี้ก็ได้คุณก็ลองดู ว่าคุณได้รับ วัตถุมงคลหรือนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดเข้ามาในบ้านช่วงนี้ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็จะอาจจะเป็นพลังงานของคุณในช่วงนี้ได้ด้วยนะคะอันนี้เป็นไพ่กองที่หนึ่งนะคะก็ขอจบคำทำนายของคนกองที่หนึ่งไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจก็กดไลค์นะคะกด Subscribe เป็น เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับ ผู้จัดทำได้ให้กับแม่หมอได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะดู กองที่สองนะคะอันนี้กองที่หนึ่งขออนุญาตเก็บนะคะกองที่สอง กองที่สอง เป็นหิน สีขาวนะคะหินสีขาวนี้ได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ได้ไพ่หกถ้วยนะคะ เก้าดาบ หกถ้วยแล้วก็เก้าดาบนะคะ แล้วก็ แปดถ้วยนะคะแปดถ้วย แล้วก็โอ้เจ็ดไม้เท้านะคะเจ็ดไม้เท้า แล้วก็แปดแปดดาบนะคะแปดดาบ แล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ อันนี้เป็นไพ่ ที่ บ่งบอกถึงจิตวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ในบ้านของคนกองที่สองนะคะเราจะมาวิเคราะห์กันว่าเป็น ท่านใดนะคะ กองนี้เนี่ยนะคะกองนี้เนี่ยจะบ่งบอกถึงจิตวิญญาณเก่าแก่นะคะหรือว่าจิตวิญญาณในอดีต หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับครอบครัวนะคะที่ผูกพันกับครอบครัว ในอดีต หรือเป็นผู้ที่ ล่วงลับไปก็ได้นะคะแล้วก็มีความผูกพันกับครอบครัว หรือเป็นจิตวิญญาณเด็กๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะบ่งบอกได้หลายอย่างเช่นกัน แล้วจิตวิญญาณนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะมี ลักษณะที่ว่า เป็นจิตวิญญาณที่เขายังมีความทุกข์ใจมีความเครียดอยู่มีความยังไม่ได้สบายใจยังไม่สงบเท่าที่ควร ยังยังมีความเจ็บปวดอะไรบางอย่าง มีความเขาเรียกว่ามีความไม่สบายใจมีความผิดหวัง เพราะฉะนั้นเขายังวนเวียนอยู่ในบ้านเรานะคะ อา อาจจะเป็น คนในครอบครัวที่ ล่วงลับดับขันไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ และเขาก็ยังมีความห่วงกังวลอย่างนี้ก็ได้ห่วงกังวลคนในบ้านเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ แต่คำคำว่าแปดถ้วยเนี่ยนะคะไพ่ใบที่สามเนี่ยเหมือนเขาละทิ้งไป บางครั้งก็หมายถึงว่า ก็เป็นจิตวิญญาณที่ ล่วงลับไปนั่นเองนะคะแต่ว่าการจากไปของเขายังมีความติดขัดยังมีข้องใจ ยังมีความค้างคาใจ ก็เลยทำให้เขายังวนเวียนอยู่ในที่ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นจิตวิญญาณอะไรที่ยังคุ้นเคยกับคุณได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวพันกับอดีต ในอดีตชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้ว นอกจากนี้เนี่ยจิตวิญญาณนี้ก็จะบ่งบอกถึงว่า ในบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะจะมี จิตวิญญาณทั้งด้านดีแล้วก็อาจจะมีด้านที่ แรงๆจะพยายามเข้ามาหรือปะทะเข้ามาเนี่ยนะคะ แต่พลังงานด้านดีก็จะพยายาม ต่อต้านอยู่ นะคะต่อต้านอยู่จะไม่ได้ว่าปล่อยให้จิตวิญญาณที่ไม่ดีเข้าบ้านนะคะก็จะมีการคุ้มครองคนในบ้านอยู่ แต่ว่าบางทีเนี่ยจิตวิญญาณดวงนี้เนี่ยนะคะ หรือพลังงาน ที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันจะมีความติดขัดอยู่มีความรู้สึกว่า ไม่ได้หลุดพ้นอะไรบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้น คุณต้องเขาเรียกว่าไหว้พระนะคะแล้วก็แผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญสุกุศล ให้เจ้าที่เจ้าทางให้จิตวิญญาณในบ้านคุณบ่อยๆนะคะเพราะว่า บางทีเขาเหมือนอยู่อยู่ในบ้านด้วยความที่ยังมีความติดขัดอะไรบางอย่างไปไม่ได้เนี่ยนะคะไม่หลุดพ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแผ่ส่วนบุญให้เขาบ่อยๆเพื่อที่เขาจะเป็นสุขแล้วก็ หลุดพ้นนั่นเอง แล้วไพ่ใบสุดท้ายนะคะ จะบ่งบอกถึงว่า เป็นพลังงานที่คอยคุ้มครองบ้าน แล้วก็ เป็นสัญลักษณ์ของการที่ว่า เขาก็ ถึงแม้เขาจะไปไหนก็ตามเนี่ยนะคะ แต่ด้วยที่เป็นอัศวินเหรียญเนี่ยนะคะก็จะมีความมั่นคงอยู่ เขาก็จะคุ้มครองบ้านของคุณอยู่นั่นเอง จะไม่ได้ไปไหนไกลก็จะกลับมาดูแลนะคะจะกลับมาดูแล แล้วก็ บ่งบอกว่าคุณก็จะต้อง ไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆนะคะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับจิตวิญญาณในบ้านบ่อยๆนะคะก็จะทำให้บ้าน ทำอะไรราบรื่นทำอะไรสมหวังได้ง่ายนะคะเพราะบางทีเราอาจจะละเลยแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราอยู่ ก็มองเราอยู่รอคอยเราอยู่ รอคอยอ่าความสำเร็จอยากเห็นความสำเร็จของเรา รอคอยส่วนบุญส่วนกุศลจากเราหรือแม้กระทั่ง รอคอยว่าเราจะรับรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องลองดู ให้ไหว้บรรพบุรุษนะคะให้เพิ่ม เขาเรียกว่า เพิ่มการถวายน้ำอย่างนี้ก็ได้ หรือ เพิ่มการเขาเรียกว่าทำความสะอาดบ้าน เปลี่ยนแปลงอะไรบางจุดที่มันรู้สึก อึมครึมไม่สว่างไสวอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพื่อที่จะทำให้มีพลังงานดีๆเข้ามาสู่บ้านเราได้นะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง ที่จะบอกไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ก็จะเป็นทำนองนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังจากจิตวิญญาณบรรพบุรุษนะคะแล้วก็จิตวิญญาณที่รู้สึกติดขัด มีความห่วงมากเกินมีความยึดติดมากเกินก็ยังไปไหนไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง เดี๋ยวเราจะไปดูกองสุดท้ายกันนะคะกองสุดท้ายว่าจะเป็นรูปแบบไหน กองสุดท้ายนะคะก็คือกองหินลายๆนี่นะคะ จะได้ ใบอะไรบ้างนะคะ ได้สามเหรียญนะคะไพ่สามเหรียญ อัศวินคัพนะคะก็คืออัศวินถ้วยนั่นเอง แล้วก็ ควีนคัพโอ้ กองนี้สวยงามมากนะคะใครเลือกไพ่กองที่สามนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามสวยหรูเลย แล้วก็นี่เจ็ดดาบโอ้ไพ่เจ็ดดาบมาอีกนะคะกองที่หนึ่งกับกองที่สามมีไพ่เจ็ดดาบ Knight of Wands โอ้โห พลังสวยงามค่ะ พลังสวยงามสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามเนี่ยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นพลังงานของการที่ คุณอาจจะบูชาหรือไหว้พระ หรือมีการเชื่อมต่อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ดีอะนะคะก็คือคุณอาจจะมีการไหว้พระบ่อยสวดมนต์บ่อย หรือ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลทำบุญให้กับท่านบ่อยเหมือนกันนะคะ โดยที่มันเป็นไพ่แห่งการที่มีความร่วมมือซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นไพ่ที่ดีมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะก็อาจจะบ่งบอกว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายพระองค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะคะหรือวิญญาณบรรพบุรุษ นะคะหรือ เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง นะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมีพลัง ความนุ่มนวล มีพลังแห่งเพศหญิงเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนเพศชายนี่ก็จะมีบ้างเนี่ยนะคะก็จะมีพลังแห่งความอ่อนโยนพลังแห่งการให้ความรักนะคะความเมตตา หรืออาจจะบ่งบอกว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เขาเรียกว่า นำข่าวสารมาให้เราได้ด้วยนะคะ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศหญิงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นควีนคัพเนี่ยนะคะก็จะบ่งบอกถึง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีจิตใจเมตตากรุณา เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องเราดูแลเราเมตตาเราอ่อนโยนต่อเราอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะบ่งบอกถึง บรรพบุรุษ หรือว่าจิตวิญญาณ ของเราที่เป็นเพศหญิงก็ได้หรือเจ้าที่ที่เป็นเพศหญิงก็ได้นะคะ มีพลังแห่งความห่วงใยมีพลังแห่งผู้หญิงนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ที่ช่วยปกป้องเรา ที่ช่วยดูแลเราคุ้มครองเราค่อนข้างที่จะดี แล้วมีพลังแห่งการซ่อนเร้นด้วย อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ไม่ต้องการเปิดเผยตัวอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็คือซ่อนอยู่ แล้วก็ ท่านอาจจะ อยู่กับเรา อาจจะเป็นไปได้ว่า อยู่กับของขลังของเราเนี่ยนะคะ หรือบ้านที่มีเครื่องรางของขลังเยอะๆเนี่ยนะคะ หรืออยู่ซ่อนไว้หรือว่าอาจจะไม่ใช่ของเรา แต่คืออยู่ตรงนี้มานาน เขาก็ไม่ได้ปกปิด เขาไม่ได้เปิดเผย ก็มีความปกปิดอยู่ หรืออาจจะเป็นของมงคลของเจ้าของบ้านเก่าก็ได้นะคะ ซึ่งเขาก็เลยไม่ได้เปิดเผยตัวว่าเขาอยู่กับเรา เพราะว่าเหมือนเขาซ่อนตัวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังบ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ไปไปมามาหรือมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว นำข่าวสารมาให้แล้วก็ไปอย่างเงี้ยนะคะ หรือเข้ามาคุ้มครองเราเป็นระยะอย่างนี้ก็ได้ เข้ามาเมื่อเรา ไหว้พระขอพรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น บ้านหลังนี้เนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีความ สงบสุข มีความสมบูรณ์นะคะ มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงและผู้ชายนะคะ คุ้มครองอยู่ แล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เปิดเผยตัว ได้ด้วยนะคะ ก็ให้ เขาเรียกว่า ให้สวดมนต์บ่อยๆ ก็เหมือนที่ท่านทำนะคะ แล้วก็ภาวนา แล้วก็แผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญสุกุศลให้ท่านบ่อยๆ ก็จะดีนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ดี แล้วท่านเป็นคนอ่อนโยน เป็นคนนุ่มนวล เพราะฉะนั้นก็อย่าทำอะไรเสียงดังในบ้านให้มากนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะต้องสงบหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพลังเมตตาสูง แล้วก็จิตใจอ่อนโยน เราก็จะต้อง ให้ความสงบในบ้านให้มากหน่อย แล้วท่านก็จะช่วยนำพาความอุดมสมบูรณ์ให้เรานะคะ ให้เราประสบความสำเร็จ ให้เรามีเงินมีทอง ให้เราอยู่อย่างมีความสบายใจ มีความสะดวกสบายนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณที่อยู่ในบ้านของคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ คลิป ที่เกี่ยวพันกับการอ่านไพ่นะคะ หลายๆด้านนะคะ เพราะว่าการอ่านไพ่นี้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแต่ละคนนะคะ ใครชอบใครสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะคะ แล้วก็ติดตามช่องของเราได้ ซึ่งก็จะมีทั้งโหราศาสตร์ไทย แล้วก็มีไพ่ยิปซี เข้ามาประกอบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ